สวัสดีครับ มีอ่า ลูกค้านะครับถามเข้ามานะครับว่าอยากเบิ่งผานซีนะครับ ผานซีใบ ยี่สิบสอง นิ้วครับใส่รถรุ่น L บ่เกิน ห้าสิบ แรงนะครับ อ่าตัวมีนะครับมีตัวนี้เป็นตาช้างนะครับใบ ยี่สิบสอง นิ้วอ่าราคา สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน ราคาก็ต่อรองได้นะครับก็ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับคือเก่า สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับนี่ครับสภาพประมาณนี้เป็นผานซีนะครับตัวนี้เป็นตาช้าง ครับเป็นตาช้างใบ ยี่สิบสอง นิ้วใส่รถรุ่น L นะครับ สองหมื่นสามพัน บาท ราคาต่อรองนะครับส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับหรือเข้ามาเบิ่งหน้าร้านนะครับ อ่าร้านก็ตั้งอยู่ในตัวอำเภอกุดจับนะครับอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหาครับห่างจากไฟแดงกุดจับ สอง กิโล อยู่ซ้ายมือนะครับ เลยปั๊มบางจากมา สองร้อย เมตรครับ สองหมื่นสามพัน นะครับโอเคครับก็ฝากกดติดตามนะครับอ่าเพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์แล้วก็ช่อง YouTube ภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ หรือโทรสอบถามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ